มาถึงเรื่องของละครแนวโรแมนติกดราม่านะที่แฟนๆเนี่ยกำลังพูดถึงว่าน่ารักมากๆน่ารักมาก
ค่ะ น่ารักมากๆอ่ะ
เลยพูดแค่นี้แล้วก็เลิกพูดละ
โอ้ยพูดสั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่เห็นยาวแบบข่าวใบเตยเลย
เอาแต่ใจด้วยอ่ะ
ใช่เหรอไม่พูดแล้วอย่าให้พูดเยอะกว่านี้พูดเยอะนี้ก็ได้นะก็คือละครเรื่องหนีก็ล่าซ่าก็รัก
โอ้อยากฟังนานๆอ่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
โดยเฉพาะคุณวีรภาพนะฮะแล้วก็น้องฐิสาเนี่ยต้องปลอมตัวหนีกันทั้งเรื่องเลยนะโอ้โห
อืม
ที่วันนั้นน้องฐิสามาเล่าให้ฟังกันเหนื่อยกับการปลอมตัวสนุกสนานมากงานนี้อย่าว่าแต่แฟนๆละครเลยนะที่ถูกใจนะคุณ
ปลอมตัวหลายอย่าง ฮะ
นางเอกของเรื่องก็ปลื้มกับบทนี้เช่นเดียวกันนะฮะลามไปถึงใครรู้ไหม
อะไร
ลามไปถึงหนุ่มกันนภัทรด้วยไว้ เพื่อนชายคนสนิทที่ยังวิจารณ์บทบาทของคุณหนูเอของฐิสาในละครไม่ฟังด้วยว่าเล่นเป็นอะไรยังไงนะโอ้เดี๋ยวไปฟังกันแล้วก็ไหนๆถามเรื่องละครแล้วก็ต้องถามเรื่องบ้านนะได้ข่าวว่าฐิสาเนี่ยกำลังจะทำบ้านเลียนแบบกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันยังไงมันยังไง
ค่ะ ไม่จริงก็วันนั้นสัมภาษณ์ไปแล้วไงฐิสาบอกว่าเปล่า
ไม่รู้ให้ฐิสาตอบแล้วกันแต่อันนี้ไปฟังกันด้วยนะครับ
จ้า
เรื่องนี้มันจะมีแบบปลอมเป็นนางพยาบาลแอร์โฮสเตสคือปลอมหลายอย่างมาก จนหนูว่าตัวเขาเองก็งง เพราะว่าหนูอ่ะคนเล่นเองยังงงเลยว่า เอ๊ะ สรุปว่าเล่นเป็นอะไรกันแน่
เห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้เห็นจากในอินสตาแกรมเขาก็ชอบแบบอัพรูปต่างๆให้เป็นแฟนได้ดูกันอะไรเงี้ยทั้งรูปแบบว่าวันนี้ถ่ายละครเป็นแนวไหนนะ เป็นแอร์โฮสเตสเป็นมือปืนถือปืนอะไรเงี้ยก็แบบเออน่ารักดีครับ แอร์โฮสเตสก็น่ารักนะ คือแบบใส่สีชมพูแป่นๆยังก็แบบก็ดูน่ารักดี ก็ล่าสุดเห็นว่ามีโครงการจะซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมสำหรับฐิสาก็รู้สึกดีใจที่แบบว่ามีโครงการดีๆแบบนี้ แล้วก็อยากทำให้คุณพ่อคุณแม่จริงๆ
10ต้นๆค่ะ คือที่ผ่านมาเราก็ยังแบบไม่ได้ซื้ออะไรชิ้นใหญ่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถือเป็นของขวัญชิ้นแรกด้วยสำหรับเราแล้วก็แบบครอบครัวค่ะ
จริงๆแล้วเขาก็ปรึกษาในเรื่องของการตกแต่ง เพราะว่า ช่วงที่การทำบ้านเนี่ยแล้วก็การจะทำบ้านเสร็จก่อน ผมก็เลยแบบว่าจะชอบถ่ายรูปบ้านของเราเนี่ยไปอวดเขาเฮ้ยห้องสวยไหมห้องอัดสวยไหมห้องนอนสวยไหมเขาจะอิจฉาเราว่าเฮ้ยทำไมสวยจังเลย
บ้านเขาเสร็จก่อนเนี่ยค่ะเราก็เลยลองแบบว่าลองถามแบบว่าขอดูหน่อยเผื่อเราจะตกแต่งแบบเป็นไอเดียนิดนิดนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาจะเน้นห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยส่วนห้องส่วนอื่นนะเขาไม่ค่อยเน้น แต่คือบ้านของหนูเนี่ยหนูว่าจะเน้นแบบพวกห้องพักผ่อน อาจจะมีแบบว่าห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงจะแบบคนละอย่างกัน
โอ้เลียนแบบอ่ะเขาซื้อก่อนอ่ะบับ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 
อืม
ค่ะก็ไม่ได้ก๊อป
ถูก
ถึงว่าจะก๊อปก็ไม่เป็นไร
เอ
จริง
อ
น่ารักออก
ผนังเพดานเหมือนกันบ้างเป็นอะไรล่ะ
วันก่อนมาแล้วถามฐิสาว่าไงนะ
ค่ะ
ทีพี่ไม่บอกใครหรอก ที่จะทำบ้านเหมือนกัน น้องทีเขาก็รู้นะว่าเราจะมาพูดต่อ เปล่าค่ะจบ
พูดแค่นี้
ปิดประเด็นเลยเหรอ
ไม่
จบ
ปิด
กล้าพูดอะไรต่อ
เลย
ประเด็น